แต่ละวันในชีวิตของผมก็ไม่มีเรื่องจะคุยมากหรอกนะ แค่มานั่งหาข้อมูลแล้วก็ นี่มันอะไรกันเนี่ย เขียนก่อนก็แล้วกัน ไป ก็ผมก็วันนี้ก็ได้รับมาว่าให้มาหากำลังสองสมบูรณ์กำลังสามกำลังสี่สมบูรณ์นะครับผม ซึ่งผมก็จะไปหากันเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งกำลังหนึ่งกับกำลังสองเนี่ยผมรู้อยู่แล้ว ใครก็ต้องจำได้เปล่า ก็ 49 64 81 100 121 144 100 103 104 เดี๋ยว 169 196 225 เนี่ยแหละ เริ่มฝืดแล้ว ไปละ โอ๊ย นี่ไม่ใช่ นี่ โอเคกำลังสองสมบูรณ์จำไว้เลยนะผู้ชม แล้วเดี๋ยวบอกผมด้วย เออจำไว้นะจำไว้นะผู้ชม ต้องบอกผมด้วยนะ262 289มาบรรทัด256 289ก็ขอทำให้เสร็จแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็ได้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำให้มันกำลังสองสมบูรณ์นั้นมันเสร็จไปแล้วนะครับผมหาว่า25มันหายไปไหนหรอ ที่ไม่พอโอเคนี้ก็ได้เวลาหาข้อมูลไม่บอกรหัสหรอกหน้าโอ้ไม่ได้เหงั้นก็ขอเปิดกันก็แล้วกันนะครับผมปึ๊บมาเลยเอ้ยอย่าไปแอบดูอะไรนะ นี่ผมกดผิดไปนี่ก็คนที่ขี้เกียจเนาะใครมันจะกดล่ะกำลังสามและสี่สมบูรณ์กำลังสามและตีสมบูรณ์ทุยอ่ะกำลังสามกำลังสามสมบูรณ์ไปก่อนก็แล้วกันนะไปได้แล้วครับผมไป let's go ก็ไปค้นหาแต่รูปก็พอนะครับผมปึ๊บไม่ใช่ต้องการสูตรแค่นี้ฉันก็รู้เฮ้ยมันต้องการฉันต้องการว่าแบบหนึ่งกำลังสามได้เท่าไหร่อ่ะเออเดี๋ยวจะพูดอย่างนี้ใส่แล้วก็พูดอย่างนี้นี่625เออไม่ใช่คนละกันอันนี้25ต่อไปก็125ต่อไปก็625เรื่องแค่นี้คนๆก็รู้ปะ อันนี้ 2 กำลัง 4 ได้ 8 ปึ๊บ 8 ก็ 16 เขียนเลขที่รู้ไปก่อน อันนี้ 9 27 81 นี่ก็ 14 16 แล้วใช่ไหม 16 ก็ต้องคูณ 4 ได้เท่ากับ 64 แล้วก็ 256 จริงปะวะ เออก็จะมาหาใน Google มันเพื่อ ในเมื่อเครื่องคิดเลขมันก็ทำได้ เดี๋ยว ห้ามดูนะ โอเคไป เออ เขาเจ้ 4 ยกกำลัง y แล้วก็พิมพ์ไปว่า 4 ไงนะ 256 ผมจำถูก ทีนี้แหละครับท่านผู้ชม 6 กำลัง 3 เท่ากับ 216 ครับ ก็ไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่ก็เป็นกำลัง 4 จะเท่ากับ 1296 อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปถ่ายทอดความรู้นะมั้ง นะ นี่ก็ต้องเป็น 7 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 343 ต้องหาวิธีจำแล้วเว้ย ทีนี้ก็เป็น 2401 ก็ดีนะ ก็ลบเป็น 8 แทน ปึ๊บ เฮ้ย นี่ 5 8 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 512 ใช่ไหม ต่อไปก็จำไม่ได้ โอ้ย โอ้ย มีมะนาวไหม ไม่รู้อะ ไม่รู้ จำไม่ได้ พอดีมะนาวยังเก็บไม่เสร็จ ทีนี้ 9 กำลัง 3 ก็น่าจะได้ 9 กำลัง 3 เร็วอ้อย 9 กำลัง 3 เท่ากับ 729 ครับผม แล้วก็ 9 กำลัง 4 เท่ากับ เริ่มขึ้นหลักพันแล้วนะ เริ่มขึ้นหลักพันแล้วนะ เริ่มจะไปหลักหมื่นแล้วนะตอนเนี้ย 6,000 แล้วนะ 6,000 แล้วนะ ไม่ได้คูณนะ อันนี้คงไม่ต้องคิด 1000 แล้วก็ 1 ขึ้นหลักหมื่นแล้วครับท่านผู้ชม เอ้ย มันจะเยอะไปไหนเนี่ย 11 ก็ได้เป็น 14641 ก็ยังมีวิธีจำนะอันเนี้ย โอ๊ย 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 จะไปถึงหัวใจ ไม่ใช่แหละ ลิขสิทธิ์ถามหา เฮ้ย เอาเพลงฉันมาร้องน่ะ ลิขสิทธิ์ได้ยัง โอ้ย เจ็บจริงๆ ลิขสิทธิ์เนี่ย งั้นก็ขอเติมตารางให้เสร็จก่อนเลยนะครับผม และในตอนนี้กำลังสามสมบูรณ์ของเราก็ได้เสร็จไปแล้ว อ้าว 25 หน้าแตกสิไปสิครับ ครับ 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 25 ได้เท่าไหร่เนี่ย เออ ขอคิดก่อนแบบ 15625 โอเค ไปที่นี่ก็กำลังสี่ต่อรัวๆ เป้ง ตอนนี้ตารางของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ทั้งกำลังสี่สมบูรณ์ กำลังสาม กำลังสองสมบูรณ์ได้หมดแล้วครับ ก็ปิดคลิปแค่นี้นะครับ